ศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุศิริราชก็จะเป็นศูนย์ที่ดูแลผู้สูงอายุจะเป็นต้นแบบในการดูแลฟื้นฟูศักยภาพให้กับร่างกาย สามารถที่จะออกจากโรงพยาบาลเมื่อผ่านพ้นช่วงวิกฤตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากเราจะมีทีมบุคลากรทางการแพทย์ให้การดูแลแล้ว เรายังให้ญาติเรียนรู้ในการดูแลเช่นเดียวกัน ที่จะมั่นใจว่าเมื่อผู้สูงอายุกลับไปที่บ้านแล้ว จะได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม
เป็นการสร้างสังคมอนาคต สร้างสังคมผู้สูงอายุที่มีสุขภาพที่ดี เราอยากจะได้ประเทศไทยที่มีผู้สูงอายุสุขภาพดีมีคุณภาพ และยังสามารถมีกำลังวังชาที่จะช่วยพัฒนาประเทศ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมผู้สูงวัยเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน